เมื่อพูดถึงสารสกัดที่ดีที่สุดนะคะใน B Plus คอลลาเจนค่ะสำหรับตัวแรกนี้นะคะก็คือคอลลาเจนค่ะ คอลลาเจนตัวนี้นะคะสารสกัดตัวนี้มาจากปลาทะเลน้ำลึกค่ะช่วยซ่อมแซมนะคะเซลล์ผิวของเราที่สึกหรอแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ฟื้นฟูสภาพผิวของเซลล์ที่เสื่อมโทรมค่ะรวมไปถึงนะคะซ่อมแซมผิวหนังนะคะของเราแล้วก็ให้ความยืดหยุ่นทำให้เราเนี่ยไม่เหี่ยวไม่ย่นค่ะและยังช่วยรักษาทุกเซลล์เอาไว้ด้วยนะคะตัวต่อมาคุณผู้ชมค่ะที่สำคัญมากๆนั่นก็คือวิตามินซีค่ะ วิตามินซีตัวนี้เนี่ยนะคะช่วยทำให้ผิวของเราขาวใสอมชมพูและก็ป้องกันการเสื่อมของเซลล์ด้วยค่ะและตัวนี้ค่ะวิตามิน บี หก สำหรับวิตามิน บี หก เนี่ยนะคะถือว่าเป็นส่วนประกอบที่สำคัญค่ะตัวนี้จะช่วยเผาผลาญไขมันนะคะแล้วก็ช่วยในการปล่อยน้ำตาลออกจากร่างกายให้มาเป็นพลังงานและลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดด้วยค่ะและตัวสุดท้ายนะคะนั่นก็คือวิตามิน บี สิบสอง สำหรับวิตามินตัวนี้เนี่ยนะคะจะช่วยในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดทำให้เม็ดเลือดของเราเนี่ยหมุนเวียนดีผิวพรรณก็จะดีและก็ช่วยในการดูดซึมสารอาหารนี่คือสารสกัดที่ดีที่สุดอยู่ใน B Plus คอลลาเจนค่ะ คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกเอาไว้นะคะว่าจะมีเพียงแค่ร้อยสายเท่านั้นที่จะได้โปรโมชั่นดีๆนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ของเราเนี่ยศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 หรือ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะกับผลิตภัณฑ์คอลลาเจนที่ดีที่สุดในโลกนะคะ B Plus คอลลาเจนค่ะวันนี้คุณจะได้ไปนะคะปกติ B Plus คอลลาเจนถึงสี่กล่องโปรแกรมสี่เดือนเนี่ยราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อย บาทแต่วันนี้พิเศษหนึ่งร้อยสายแรกนะคะจะได้ไปในราคาเพียงแค่ สองพัน บาทตกกล่องละห้าร้อยถูกมากๆค่ะและจะได้รับนะคะคาวาอี้วิงวิงหนึ่งหลอดด้วยนะคะมูลค่าเนี่ยโอ้โหไม่ต้องถามค่ะเป็นพันเลยนะคะแถมให้เลยค่ะและตอนนี้นะคะไม่ค่อยอยากจะคุยกับเธอเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเธอเนี่ยมีผิวที่สวยและดูเด็กทั้งที่อายุก็ห่างกับตุ๊กตาไม่กี่ปีเองนะคะต้อนรับน้องเซียด้วยสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค
เซีย
สวัสดีค่ะ เกือบจะ
่ะ
เคลียร์กันก่อนขำ
ล้ม เกือบล้ม
แก
อะไรโ
ทั้งยืนเลย
เออ
อ้ยอารมณ์เสียนะอายุก็ไม่ได้ห่างกันมากเออ
นี่ เขาผิวเด้งมาก เด้งกว่าพี่เด้งกว่าตุ๊กอีกนะว้าย
ดูนะกล้องจับมานะ before after เลยอ่ะแล้วผิวเราแบบว่าดูแห้งกร้านแต่ดูผิวน้องเซียสิดูสิ
พี่ตุ๊กต่างมากอะ
เอ่อจริงๆแล้วเซียเป็นคนดูแลตัวเองเยอะมาก แต่ว่าหนึ่งอย่างที่เซียขาดไม่ได้เลยในชีวิตก็คือคอลลาเจน
เออ คอลลาเจนเหรอ
ทำไมอ่ะ
ใช่ อย่างที่บอกไปว่าสมัยก่อนจะต้องทาไอ้พวกนั้น
ใช
อ่
แต่เดี๋ยวนี้ไม่
่
า
ต้องทาเลยกล้องซูมได้ก็คือว่าเป็นเป็นผิวสดๆเลย
เออ
อ๋อ
ใช่ คือคอลลาเจนเนี่ย มันมีความสำคัญมากกับเซลล์ในร่างกาย
อ่
ใช
ของมนุษย์ คือ่ทุกสัดส่วนมันเหมือนจะว่าเป็นตัวเป็นตัวเชื่อมเซลล์ต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะ
า
เออ
เป็นเส้นผม
อ่าฮะ
เป็นฟัน
อืม
ใช
เป็นกระดูก
่
เป็นเล็บ เป็นข้อต่อต่างๆ เราจะเห็นว่าเด็กๆเนี่ยผิวมันจะฟูๆ แน่น
ใช่จะตึ
จิ้มไปนี่เด้งดึงเด้งดึง
งๆใช่ใช
ๆใช่เพราะว่าคอล่ลาเจนเนี่ยยังทำงานอย่างต่อเนื่อง
เลย
ยังไม่หยุดการผลิต
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็สมมุติว่าเรายังเด็กอยู่เนี่ยคอลลาเจนมีอย่างมากเพียงพอ เราก็จะดูเด็กดูเด้ง
ค่ะ
แต่พออายุมันมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่มันมาก่อนเลยอย่างแรกก็คือว่ามันจะดูเหี่ยว
อ่าฮะ
เออ
อืม
ดูมีตีนกา
ค่ะ
จริง
มีริ้วรอย
โอ้โห
เออ
ไม่สดไม่สดใส
หน้าโทรมๆดู
เออ
ใช่
เหนื่อยตลอดเวลาอืม
แต่งหน้าไม่ติด
ใช
ทุกสิ่งทุกอ่ย่างมันมาหมดเลย
อืม
หรือแม้แต่ว่าเหนียงหรือว่าร่องแก้มหรือว่า ตามพวกนี้มันจะห้อย
มันจะห้อย
เออ
หมดเลย
เออ
ทำไมเซียถึงไว้ใจ B Plus คอลลาเจน
ค่ะ
อ่า
มันมีส่วนประกอบอะไรดี
อือหือ
อย่างที่บอกตอนแรกว่าเซียก็ทานอยู่แต่ทานตัวอื่น
ค่ะ
มันความรู้สึกนะคะความ feeling เนี่ยมันรู้สึกว่าก็ดีอะแต่มันยังเฉยๆไม่มีความเปลี่ยนแปลง
ไม่รู้สึกว่าแบบ
อ่าฮะอ่า
ถูก
ฮะ
อะไรใครจะทักเยอะ
ต้อง
มันจะ
เลย
ใช่แล้วทีนี้เราไปเจอเพื่อนอยู่คนหนึ่ง
ขาวอืม
ค่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากคือเซียตกใจเพราะว่าเซียคิดว่าเขาไปลอกผิวกัน
อ่าฮะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วมันจะมีอยู่ช่วงนึงเขานิยมลอกผิวอะไรกัน
เอออยากทำตัวเป็นงูกันยังไงไม่รู้
เขาบอกอันตรายเหมือนกันไม่ใช่หรอ
อันตรายมากอันตราย
ชอบไปลอกผิว
อืมอืม
มากทีนี้เขาบอกเขาไม่ได้ไปลอกแต่เขากินตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
เซียก็เอาสิเซียเป็นเจ้าแม่ลองทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่อยู่
อืม
ขอ
แล้ว
เออนะ
ลอง
ใช่เอ่อไม่ไม่ได้ขอเขามาลองด้วยซ้ำ
เออ
ค่ะ
ฝากซื้อเลย
อ๋อ
เออ
อืม
กินปุ๊บเนี่ยรู้สึกเลยตั้งแต่หนึ่งเดือนแรก
ค่ะ
ช่างแต่งหน้าทักแฟนทักคน
อืม
เออเออ
รอบข้างทักเพราะว่า ในช่วงเวลาที่เราไม่ได้แต่งหน้าไม่มีเมคอัพเนี่ย
อืม ค่ะ
เออ
อืม
รูขุมขนเซียเนี่ยจากที่มีอยู่แล้วก็แต่งหน้าไม่ค่อยติดแล้วก็ตรงตรงร่องแก้มเนี่ยจะมี
ร่องแก้มจะลึกไง
นี่แทบไม่เห็นร่องแก้มเซียเลยนะพยายาม
แล้วแล้ว
ใช่ไหม
ซูมอยู่
ที่สำคัญเลยที่เซีย love ที่สุดคือตรงเนี้ย
เหนียงเหนียง
เหนียง
จะมีแต่จะไม่ชัดมากเท่าตรงนี้ค่ะ
เหนียง
ไม่แต่นี่เซียเล็กมากเลยนะ
อ๋อเออ
คือมันก็ เซียเชื่อเพราะว่ามันค่อยๆกระชับขึ้นไปเพราะว่าตรงนี้จริงๆเซียเป็นคนหน้าเล็กถูกไหมคะ
อ่
เออ
แต่ทีนี้เนี่ยพอเล็กแล้วอายุเรามากขึ้น
า อือหือ
ชั้นอิลาสตินเนี่ยมันไม่มีคอลลาเจนแล้วพอมัน
เออ
อ่าฮะ
มันมันหย่อนคล้อยไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกตรงนี้ค่ะของเซียถ้าถ้าจะมีรูปให้ดูเนี่ยรูปเก่าๆเนี่ยนะคะมันจะเป็น
เออ
อ่าฮะ
ตรงนี้มันจะห้อยๆนิดนึง
มันจะห้อยๆหย่อนๆใช่ป่ะห้อยๆหย่อนๆเลย
เออเออเอารูปขึ้นมาเลยที่หน้า
ใช่
ใช่ไหม
ของเซียเหือกและห้อยเนี่ย
ใช่ มันจะให้ห้อยนิดนึงซึ่งตอน
เออ
เออ
นี้มันเหมือนกับค่อยๆค่อยๆกระชับกระชับกระชับขึ้นไปเหมือนกับว่าเราดึงขึ้นมันให้มันตึงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เออ
อ๋อ
นี่คือหน้าเซีย
เออเออ
ใช่
เล็กมากคุณผู้ชมค่ะคือไอ้หนอกเหนียงยานเหี่ยวเหอ
เออ
ใช่
นี่ไม่มีเลยนะ
เหมือนเออใช่เหมือนหน้าเขาก็ชับขึ้นเหมือนยก
ใช่ค่ะ ใช่
เออ
ขึ้นจริงเออ
ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเลยเพราะว่าทานมาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งปีเต็มคอลลาเจนมีเยอะมาก
ใช่
มีเยอะมากจริง
เราจะเลือกยังไงล่ะเซีย
อือหือนั่นน่ะสิ
ๆเซียเลือก B plus คอลลาเจนเพราะว่ามันเป็นคอลลาเจนจากประเทศฝรั่งเศส
เพราะ อืม
ฝรั่งเศสเนี่ยนิยมบริโภคคอลลาเจนมาเนี่ยกว่าห้าสิบปี
และเขาขึ้นชื่อว่าเป็นคอลลาเจนที่ดีที่สุดในโลกต้องมาจากฝรั่งเศสจากคุณผู้ชม
นานมาก
ใช่
อือหือ
อันนี้การันตี
แล้วตอนนี้ขายดีที่สุดในฝรั่งเศส
อืม
นี
ด้วย
่
อ๋อค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าพอเปิดตัวมาปุ๊บขายดีขนาดนี้และฝรั่งเศสเป็นเป็นเหมือนเจ้าแม่ของ
อือหือ
ค่ะ
คอลลาเจนเขา
ค่ะ
ค่ะ
มีการพัฒนาการผลิต
อือ
อืม
พัฒนาเทคโนโลยีในเรื่องของคุณภาพ
หือ
ค่ะ
อ่าฮะ
จนเขาได้สายพันธุ์ปลาสายพันธุ์นี้นะคะที่คุณผู้ชมกำลังจะเห็นนะคะ
ค่ะ
มันมีคอลลาเจนเหมือนกับของมนุษย์จริงๆถึงสามเท่า
เพราะฉะนั้น
โอ้โห เยอะนะ
ดีสิมันไม่ต้องเอาอะไรคอล
เออนั่นน่ะสิ
ใช่
ลาเจนจากกระดูกวัวกระดูกควายหรือแปลกปลอมหรือ
ใช่
จริงจริงอือหือ
ปลาอะไรก็ไม่รู้แต่อันนี้คือเหมือนกับคนจริงๆคอลลาเจนที่อยู่ในร่างกายเราเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขามี
อ่าฮะอืม
ลดนะ
การวิจัยเอาเข้าห้องแลบซึ่งปลาสายพันธุ์นี้พอคุณทานปุ๊บเนี่ยไปไปทดแทนคอลลาเจนที่ขาดหาย
ที่เราขาด
ทุกสัดส่วนเลย
เออ
อ๋ออืม
ซึ่งตัวอื่นๆเนี่ยต้องบอกว่าใช้จากไขมันสัตว์อะไรชนิดไหนเราเรา
ค่ะ
อ่าเราก็ไม่รู้
ไม่รู้
ใช
ไง
แต่บางครั้งเนี่ยมันไม่ได้เทียบเคียงกับของมนุษย์เราจริงๆ
่ ไม่ได้ใกล้เคียงเลย
อืม
พอ
พอเข้าไป
ใช่ไหม
เราทาน
ก็แทนจะดีก็เป็นพิษ
ใช่เพราะเป็นพิษในที่นี้คือเราอาจจะอ้วนได้
ใช่
อืม
อือหือเออจริงกินคอลลาเจนเหรอฮะกินคอลลาเจนปรับอ้วนเลยเหรอ
เป็นสิ่งแปลกปลอม ใช่ค่ะก็คือบาง
อ้วนสิบางคนเขาคอลลาเจนแบบว่าไม่ได้แท้ก็ใส่แป้ง
ใช่
อ๋อเอ
อะไรอย่างนี้
ใส่แป้งไขมันหมูไขมันไก่
อ เอ
เออ
มันไม่ได้เทียบกับของเราเลยพอเราบอกว่าเป็นสายพันธุ์ปลาพันธุ์พิเศษเขามีการไปเลี้ยงไว้ในน่านน้ำโอเชียนเบล
อ
อ๋อเหรอ
อืมเหรอ
เป็นน่านน้ำของฝรั่งเศสเลยค่ะซึ่งมันมี แหล่งอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารแร่ธาตุ
อือหือ
ค่ะ
ไม่มีพิษเลย
อ่า
และพอปลาสายพันธุ์นี้นะคะเติบโตเจริญเติบโตเต็มที่เขาจะนำมาเข้าห้องแลบ
อือ
แล้ว
อืม
หือ
ก็มีการทำเป็นแบบ hydrolysate อืม
hydrolysate พี่เปิ้ลงงคืออะไรเสียต้องบอกแล้วล่ะ
คือคืออะไรเหรอ
เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดใหม่กว่านาโนเทคโนโลยี
อือหืออือหือ อ๋อจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
คือนาโนเทคโนโลยีเนี่ย
ใหม่ยิ่งกว่า
มันจะบอกว่าเป็นอนูที่เล็กแล้ว
เล็กใช่
ค่ะ
ก็ดูดซึมได้เยอะ
เล็ก
ใช
อ่
มาก
่
า
แต่ว่า hydrolysate เนี่ย มันเจ๋งกว่านาโนเทคโนโลยีพี่ อันนั้นมันนวัตกรรม
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เก่า อันนี้คือนวัตกรรมใหม่
เออ
ใช่
กินปุ๊บแตกตัวดูดซึมนำไปใช้ปุ๊บปุ๊บได้
ใช่
ทันทีเลยใช่ไหม
ทันทีไม่ต้องรอ
คือ
อ๋อโอ้
ถ้าเปรียบเทียบก็คือ
อืม
ดี
จะดีกว่านาโนสิบเท่าหมายถึงอนูจะเล็กกว่าสิบเท่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทานปุ๊บเนี่ยแตกตัวปุ๊บคุณดูดซึมได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มในส่วนของร่างกายนะคะ
อือหือ
อืม
อืม
คือคุณจะได้คอลลาเจนที่เหมือนกับของคุณจริงๆ
ค่ะ
และไม่มีสารตกค้างเพราะอะไรเพราะว่า hydrolysate พอแตกตัวปุ๊บดูดซึม
ค่ะ อือหือ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
อ่าฮะ
ใช่มันดีตรงนี้แหละ
ไม่มีอะไรไปอยู่ในตับในไตเลย
ไม่ตกค้างไม่
ค่ะ
ใช่
ตกค้างเลยอ่า
แล้วก็นอกจากนี้ค่ะนอกจากสายพันธุ์ปลาพันธุ์พิเศษเนี้ย
อ่า
ยังมีวิตามินซีผนวกอยู่ด้วย
ที่ได้ยินมาว่าวิตามินซีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาทำงานควบคู่กับคอลลาเจนเนี่ยมันจะยิ่งทำให้แบบว่าผิวของเราเนี่ยขาวใสอมชมพูแล้ว
อือหือ มีประสิทธิภาพ
ใช่
ก็ป้องกันเซลล์เสื่อมสภาพจริง
มากขึ้น อ๋
ใช่จริงค่ะเป็น
ไหมคะ
อ
เรื่องจริง
เวียนที่เลิศ
ค่ะ
แล้วก็ยังจะช่วยผลักตัวคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้น
นะ นี่ไง
อืม
ถูกต้องเพราะเขาเลยเอาคอลลาเจนกับวิตามินซีมาเป็นของคู่กัน
รวมกันอ๋อ
ไม่ค่อยมีใครจะมารวมนะ
อา
แต่ว่า B Plus เนี่ยมา
เอา
ใช
รวม
มารวมนั่น่เองค่ะ
และเห็นบอกมีวิตามิน บี หก ด้วยตัวเนี้ยพี่เปิ้ลไม่ต้องกินแยกแล้วไม่ต้องเสียตังค์เยอะแล้ว
ใช่
ดี
ใช่
พี่อืม
มากอืม
มีทั้ง บีหก แล้วก็ บี สิบสองด้วยซึ่งสำหรับ
อือหือนะคะ
บี หก กับ บี สิบสอง เนี่ยเป็นเป็นวิตามินที่จำเป็นกับเม็ดเลือดมาก
อืมอ่า
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ผิวของคุณเหมือนแบบขาวอมชมพูแบบมีเลือดฝาด
อ่าฮะ
เออ
อ่ามีเลือดฝาดเปล่งปลั่ง
แล้วก็บำรุงสมองด้วย
ค่ะ
และวิตามิน
อืม
บี หก กับ บี สิบสอง นะคะช่วยในเรื่องของการเอาน้ำตาลในร่างกายมาใช้ได้อย่างเกิดประโยชน์ได้อย่างถูกต้อง
อุ้ยดี
อ๋อเออเนอะดีมาก
ดีมาก
ใช่
อ่ะ
และตอนนี้ไม่รู้นะคะว่าเหลือกี่สายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรีบค่ะ
อืม
เพราะว่ามีเวลาแค่เพียงรายการเราจบนะคะ เพราะฉะนั้นร้อยสายไม่เยอะเลยค่ะ
ค่ะ
รีบเลยวันนี้กับคอลลาเจนที่ดีที่สุดในโลกส่งตรงมาจากฝรั่งเศสนะคะ กินแล้วเห็นผลจริงค่ะ วันนี้ สี่ กล่องปกติ สองพันหกร้อย บาท แต่
ค่ะ
ไม่ต้องซื้อ สองพันหกร้อย เพราะว่าเอาไปเพียง
อื
สองพัน สำหรับร้อยสายแรกที่โทรเข้ามาพร้อมกับคาวาอี้วิงวิงทาแล้วตัวผิวจะใส
ม ค่ะ อือหือ
ดูแลภายในด้วย B Plus และก็ดูแลภายนอกด้วยคาวาอี้วิงวิงแบบนี้ลดจะตายคุณผู้ชมคะหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ใช่แล้ว
หรือว่า ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า เก้าแล้วก็เห็นบอ
นะคะ
จริงๆ
กว่ามีผู้ใช้จงผู้ใช้จริงเนี่ยหลายๆคนนะคะ ก็ส่งรูปส่งอะไรข้อมูลมาที่บริษัทแล้วก็บอกว่าดีมาก
อือหือ
ค่ะ
แต่พี่ตุ๊กก็ต้องขอพิสูจน์
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเรามานั่งพูดกันเปล่าๆ น้องเซต้องยอมรับว่าตอนนี้เรามีการเคลมกันเยอะในเรื่องของคอลลาเจนเขาบอ
ค่ะ
ใช่
กว่าคอลลาเจนที่ดีที่สุดเนี่ยจะต้องละลายไว
อืม
เพราะฉะนั้นคอลลาเจนเม็ดสู้คอลลาเจนผงไม่ได้
เออ เออ
จริงๆเขาบอกเลยว่าและคอลลาเจนเนี่ยถ้าเกิดว่าละลายปุ๊บเนี่ยน้ำจะต้องใสมาก
อือหือ
พี่อยากจะรู้ว่าถ้า B Plus คอลลาเจนดีจริง
ค่ะ
มันจะต้องละลายเร็ว
เออ
หมายความว่า
พี่จะพิสูจน์ค่ะ
อยากจะพิสูจน์อะค่ะ
จะพิสูจน์เลยเหรอคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กัน้เลยเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นกันชัดๆค่ะ
อ๋อได ค่ะ
เอาละค่ะถึงเวลาแล้วนะคะน้องเซียค่ะที่พี่จะต้องมาพิสูจน์กันว่า
ค่ะ
B Plus คอลลาเจนเนี่ยซึ่งทุกคนเขาจะบอกเลยว่าอะไรก็ตามที่เป็นคอลลาเจนนะคะ
ค่ะ
อืม
หนึ่งเลยโดยเฉพาะคอลลาเจนแบบเม็ดเนี่ยแบบแท็บเล็ตนะคะหรือไม่แท็บเล็ตก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องแตกตัวได้ดี
อ่ะฮะ ใช่ อืม
คือถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยภายในห้านาทีเนี่ยจะต้องถูกดูดซึมและนำไปใช้ได้หมดนะคะ
ค่ะ
อ่ะฮะ
และที่สำคัญเมื่อละลายแล้วเนี่ยคอลลาเจนแท้จะต้องเป็นสีแบบใสมาก